มาอัปเดตพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ มาดูกันว่าเรื่องราวของคุณพลังงานของคุณแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นและคำแนะนำจากไพ่นะคะ เรื่องราวพลังงานของใครกันบ้าง ไพ่3ใบธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็น7ไม้เท้านะคะ ไพ่เดอะฟูลนะคะ คนไกล ความรัก คนที่มีคู่รัก คนรัก ที่อยู่ห่างไกลกัน ธาตุดิน พฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ นี่เป็นพลังงานของคุณ พลังงานของคุณอาจจะมีความรักที่เป็นรัก ระยะไกล รักทางไกล ห่างไกลกัน แต่มีความผูกพันมากมายเหลือเกินนะคะ และ ในความรู้สึกของคุณอะนะคะ คุณไม่อยากจะยอมแพ้ในความรักครั้งนี้ อยากจะสู้สักตั้งหนึ่ง ดูซิว่าพลังงานในความรักครั้งนี้นะคะ มันจะ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในความรู้สึกของคุณ เรามาดูนะคะว่าพลังงานของคุณตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้าง เป็นพลังงานของความรักที่ พลังงานความรักราบรื่นนะตอนนี้ <laughs> กำลังบอกว่าความรักราบรื่นอยู่ดีเลย พลังงานเกี่ยวกับความกังวล อยากจะเริ่มต้นใหม่ ความคิดถึงความห่วงหาอาทร ความรักอันแสนโรแมนติก เป็นความรักที่คาดหวังว่าอยากจะได้รับชัยชนะ ติดอยู่กับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้ความรัก <laughs> เดี๋ยวไอ อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันผ่านไปด้วยความราบรื่นแต่มันมีความกังวลเหมือนกับว่าความรักมันมีบางสิ่งบางอย่างมันมีอุปสรรคเกิดขึ้นเดี๋ยวนะ เป็นรักทางไกลอุปสรรคเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดู เหมือนกับตอนเนี้ยอยู่ในจุดที่แบบว่าไม่ไปไหนเลยความรักมันบอกว่ามันเหมือนกับอยู่จุดเริ่มต้นน่ะมันไม่ได้คืบหน้าไปไหนมาไหนอ่ะ แต่ความรักที่มีให้มันเป็นความรักที่มั่นคงนะคะเป็นความรักที่มั่นคงเป็นความรักที่ชัดเจนนะแต่เหมือนกับมันแบบวนอยู่ในอ่างอ่ะ อ่ะฮะเรามาดูต่อสิทำไมเป็นแบบนั้น ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือดาบ คือมีการส่องดูกันอยู่นั่นแหละรักกันส่องดูกันแล้วก็ เจ็บปวดหัวใจทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะมาดูต่อ ขอไพ่เล่าเรื่องต่อ กษัตริย์ถือไม้เท้า กษัตริย์ถือไม้เท้ากษัตริย์ถือดาบตอนนี้มันกลายเป็นว่าความรักอะทำให้หนักใจเหลือเกินขอทุ่มเทกับงานก่อน อยากจะให้เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับความรัก อยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในความรักของเราครั้งนี้ อันนี้พลังงานของคุณนะ อยากให้ความรักพัฒนาไป ไม่อยากให้มันหยุดนิ่งอยู่กับที่ เพราะว่าความรักของคุณไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลย ความรักมันเหมือนกับว่า มันยังอยู่ที่จุดเริ่มต้นวนอยู่ในอ่าง ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ มันทำให้คุณกังวล อยากจะได้คู่รักที่เป็นสายเปย์ มาดู แต่กลับกลายเป็นว่าคนคนนั้นน่ะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดฝันไว้ เขามีปัญหาทางการเงิน คุณหรือเขาเนี่ยที่มีปัญหาทางการเงิน ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการใครสักคนที่มาฉุด เขาเรียกว่าอะไร ต้องการใครสักคนน่ะ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้วสามารถที่จะฉุดดึงคุณขึ้นจากสถานการณ์ที่มันเป็นไป ในสถานการณ์เนี้ย มัน ในความรักอะ คุณหวังไว้มากว่า ความรักครั้งเนี้ยเหมือนกับว่าคาดหวังว่าอยากได้คนที่จะมาช่วยดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วอยากให้ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างรวดเร็ว เหมือนแบบว่า ตอนนี้กำลังมีปัญหาแล้วอยากจะหาคู่ support อะ เดี๋ยวก่อน ขอดูอีก ขอสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เหมือนกับว่า ตอนนี้พลังงานของคุณอยากจะให้มีเรื่องราวมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เรื่องใดจะเกิดขึ้น คนเก่าจะกลับมาค่ะ พลังงานของ FC พี่เมย์นะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณกังวลน่ะ สิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ พลังงานของคุณนะ เดี๋ยวดูซิใต้สำรับคืออะไร ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นใบนี้อ่ะ ขยับมาให้พื้นที่ วันนี้ ใต้สำรับใบนี้ ให้ดูใบนี้ด้วย แล้วไพ่ใต้สำรับขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ เป็นไพ่ที่ คนที่เดินจากคุณไป <laughs> ทำไมพี่เมย์ทำหน้าแบบนั้น เดี๋ยวก่อนตลก คนที่เดินจากคุณไปอ่ะเขาจะกลับมา อ่าฮะ พลังงานของคุณตอนนี้นะ คือเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันอ่ะ ในความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณอยากให้เกิดปาฏิหาริย์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก คุณอาจจะพูดคุยหรือว่าคุย อยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคน หรือมันเป็นพลังงานของความกังวลน่ะ ในความรักของคุณน่ะ คุณอยากให้ความรักครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วโดยที่แบบว่าเหมือนกับว่าอยากจะได้ใครสักคนที่เข้ามาอบอุ้ม อุ้มชูดูแล เพราะว่าคุณเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางการเงินอยู่ แล้วคุณก็อยากได้คู่ที่สามารถที่จะเป็นคนที่ปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือดูแลคุณได้ แต่ขอบอกไว้เถอะ ทุกคน คนคนนั้นน่ะ กลายเป็นว่าพลังงานของคนคนเก่าของคุณน่ะ เขาจะกลับมาแล้วคุณเป็นคู่แท้กันด้วยนะ พลังงานคนเก่า คนที่เดินจากกันไป คนที่ห่างหายกันไปนะคะ คนคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วเป็นคู่แท้คุณ จะมาเป็นคนที่ ดูแลคุณ แล้วก็ความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างยุติธรรม แล้วมันจะเกิดปาฏิหาริย์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ กับคุณน่ะ พลังงานของคุณคือคู่รักคู่แท้ของคุณน่ะ เป็นคนเก่า นะคะ ถึงตอนนี้คุณจะประสบปัญหานะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ จากคนที่รักคุณแบบจริงจัง รักคุณมากมาย แล้วเขาก็ใจดี เป็นคนที่แบบว่า เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ อ่าฮะ คนคนนี้เป็นคนบุคลิกลักษณะอย่างไรคะ เป็นคนใจดีมากๆ เป็นผู้ใหญ่นะ เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีนะคะ อารมณ์ดี ใจเย็น มีเมตตา อบอ้อมอารีนะ เขานะคะ คนคนนี้คุณเป็นคู่แท้กัน ทำไมถึงอ่านว่าเป็นคู่แท้กัน เพราะว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าขึ้น แล้วก็มาราชินีถือไม้เท้า เป็นคู่รักคู่แท้ คุณจะได้พบเจอคู่รักคู่แท้ของคุณ ซึ่งคนคนนั้นคือคนที่เคยเดินจากกันไป คือคนที่เคยหันหลังกันไปนั่นเองนะคะ และนี่สำหรับพลังงานของ FC พี่เมย์เนาะ วันนี้พลังงานของ <laughs> คนที่มาดูนะ FC พี่เมย์พลังงานของคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ แล้วก็ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ห่างไกลกันนะ เดินทางมาพบเจอกันลำบาก ต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ เป็นไปได้ แล้วจะกลับมาเริ่มต้นใหม่แน่นอน ในความกังวลในสิ่งที่คุณนะคะ กังวลอยู่กับเรื่องราว ของ ของเงินทองอะไรเงี้ย จะได้รับการช่วยเหลือจากคนคนนี้แหละนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ติดขัดเรื่องเงิน คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนเก่าที่เคยเดินจากคุณไปแล้วเขาเป็นคู่แท้ของคุณ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะ ว่าไพ่ Romance Angel จะ พูดว่าอย่างไร <laughs> จะอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไร ขอ 5 ใบค่ะ เอาใต้สำรับก่อน Children ก็คือ Children ก็คือความหมายของไพ่ Children ก็คือ เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวฝังใจเก่าๆ หรือเรื่องราวในอดีตนะคะ มันจะกลับมาอีก ก็คือคนในอดีตจะกลับมาอีกเป็นไปได้เช่นเดียวกัน คนที่เคยพบเคยเจอกันเคยรักกันในวัยเด็ก หรือคนที่เขาเอ็นดูรักใคร่คุณนะคะ ที่ เขาเรียกอะไรอะ พลังงานของคนคนนี้ คุณนะอาจจะเจอเขา ตอนที่วัยเรียนวัยเด็กนะคะ หรือเป็นอดีตที่ เป็นความทรงจำ เป็นอดีตเป็นความทรงจำ เป็นคนเก่าๆนะคะ ได้ เป็นคนที่บ้านเกิด โรงเรียนเดียวกัน บ้านเดียวกันได้นะคะ อ่ะ มาดูพลังงานใบต่อไป This could be the one แล้วเขาก็คือคนที่ใช่ของคุณ ก็คือเนื้อคู่กันอะเนื้อคู่กันแล้วเป็นคู่แท้ด้วย ก็คือคนที่ใช่ คือคนคนนี้แหละ คือคนเก่า ไม่ใช่คนใหม่ <laughs> เสียใจด้วย FC พี่เมย์ แล้วเป็น past life relationship คนอดีตชาติที่ตามกันมา อ๋อ เป็นคู่รักจากอดีตชาติ เป็นการที่เขาเรียกว่าอะไร ไพ่บอกว่าให้มองในทิศทางบวกนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ ก็คือให้มองในทิศทางบวกสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคู่แท้ของคุณ มาดูใบสุดท้ายบอกว่าอะไรคะ New love <laughs> จะได้รักใหม่กับใครคนเดิม รักครั้งใหม่กับใครคนเดิมนะคะ คนคนเดิมจะเข้ามามอบความรักชีวิตรักในแบบใหม่ นะคะ จะมาเขาเรียกว่าอะไร จะมอบชีวิตใหม่ให้กับคุณอะความสุขครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความสุขครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่เป็นคนเก่านะ แล้วพี่เมย์ยิ้มอะไรอะ อ๋อ ก็ FC พี่เมย์ผูกพันอยู่กับคนเก่าอะ ก็ตัวเองผูกพันอยู่กับคนเก่า ตัวเองก็ได้คนเก่า หัวใจมันเรียกร้องมันผูกพันทำไมว่าอย่างนั้นนะนี่ไงให้ดูเนี่ย หัวใจผูกพันยิ่งห่างไกลยิ่งผูกพัน ผูกพันกันแบบว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหนคุณก็จะวนกลับมาเจอกันอยู่ดีแล้วยิ่งเป็น past life relationship อีก คือไม่ว่าจะห่างกันไปกี่ภพกี่ปีกี่ชาติเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยตามกันมาจนเจอเนี่ยตอนนี้นะคะทีนี้เรามาดูข้อความที่เกี่ยวข้องนะคะกับไพ่5ใบนะ ผูกพันกับใครก็ได้คนนั้นแหละ <laughs> มาดูค่ะ ข้อความ5ข้อความ ที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ ข้อความแรกบอกว่าสิ่งที่เศร้าที่สุด <laughs> สิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำคือการเดินจากคุณไปทั้งๆที่ยังรักคุณอยู่ รักแล้วจากไปทำไม พลังงานที่2ฉันเกลียดตัวเองเพราะฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลย <laughs> หยุดรักไม่ได้ก็มาสิ FC พี่เมย์รออยู่ อ่ะฮะ พลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นพลังงานของเขาอะที่ส่งข้อความถึงคุณหรือพลังงานของคุณนะคะที่นึกถึงคนคนนั้นก็เป็นได้นะคะ มาดูข้อความที่เกี่ยวข้องอีกนะคะเมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆหัวใจฉันมันคล้ายจะหยุดเต้น FC พี่เมย์คิดถึงเขามากขนาดนั้นเลยเหรอคะ พลังงานใบที่4ค่ะคุณมีพื้นที่ในหัวใจฉันอย่างที่ใครไม่เคยมี ไม่มีใครเคยมี โอ้คนเก่าคนนี้เนาะผูกพันกันมากฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง นี่คือพลังงานนะคะ พลังงานของ FC พี่เมย์ตอนนี้พลังงานของคุณน่ะผูกพันอยู่กับคนเก่าแล้วคุณก็จะได้คนเก่านั่นแหละมาเป็นรักครั้งใหม่ให้คุณพลังงานของคุณตอนนี้นะคะเขาเรียกว่าผูกพันรักมั่นอยู่กับคนเก่าที่เคยจากกันไปแล้วก็สิ่งที่คุณนะคะแบบอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอ่ะคุณอยากให้มันมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ให้ความรักเข้ามาแล้วเป็นความรักที่ราบรื่นที่พัฒนาความรักไปอย่างรวดเร็วได้ไหมคือเหมือนกับว่ามาฉุด ลั้งฉันทีในวินาทีที่ฉันกำลังต้องการใครสักคนน่ะ นั่นแหละพลังงานของคุณน่ะเป็นแบบนั้นแล้วสิ่งที่ได้มาก็คือเดี๋ยวคุณก็จะได้คนเก่าที่มาเป็นรักครั้งใหม่เพราะว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่รักคู่แท้และเป็นคู่ที่ติดตามกันมาจากอดีตชาตินั่นเองนะคะเป็นพลังงานของความรักจากอดีตชาติของคนธาตุดินและคนธาตุไฟนั่นเองนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมและนี่คืออัปเดตพลังงานของคุณในคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนนะคือแบบว่า จะได้รับพลังงานดีๆไปเป็นกำลังใจให้ แต่ถ้าสำหรับใครที่บอกว่าพี่เมย์หนูไม่เอาคนเก่า ผมไม่เอาคนเก่าครับ ไม่ต้องรับพลังงานนี้ไปนะคะ เพราะว่าหลายคนต่างคนต่างความคิดแล้วพลังงานเป็นพลังงานแรนดอม พลังงานอาจจะมีหลายๆพลังงานมารวมกันก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราคิดว่าพลังงานไหนเป็นของเราแน่นอนเลยว่ารับพลังงานรักแท้ไป ก็บอกว่าน้อมรับพลังงานรักแท้เอาแค่นั้นนะคะ แล้วบอกเลยว่าตัวเองมีรักแท้ ฉันคือรักแท้ ฉันมีรักแท้อยู่กับฉันตลอดไป บอกแบบนี้แล้วคุณจะสมหวังในรักแท้ คำพูดของคุณพลังงานของคุณนั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง คุณคิดอะไรได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นคิดนะคะ แต่สิ่งที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสแกนตัวเองว่าตอนนี้คิดบวกหรือคิดลบอยู่นะคะ เปลี่ยนพลังงานตัวเองให้เป็นพลังงานบวกแล้วคุณจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆ ชีวิตของคุณนะคะ จะมีแต่ขาขึ้นนั่นเองนะคะ มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็การกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านหลังนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ